สวัสดีครับ Beautiful Soul Soul Family Seeker ทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณ อ่านไพ่พลังงานบวกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ก็มาดูกันชาวราศีกันย์ครับทิศทางพลังงานนะครับ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่ง คลิปนะครับพลังงานเนี่ยที่คุณมาเจอครับก็อาจจะเป็นพลังงานในช่วง สามถึงหก เดือนนะครับ ก็ได้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อการ guideline นะครับ ก็ พลังงานเนี่ยไม่ได้เจาะจงครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งการอ่านไพ่ของผมก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ enjoy กับการรับชม enjoy กับการรับฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูกันครับว่าราศีกันย์เนี่ย ในปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จะเป็นอย่างไรบ้างการงานนะครับ การเงินความรักต่างๆ มาดูกันครับ ชาวราศีกันย์ครับในปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีอะไรบ้าง Moon in Sagittarius ครับ Discovery นะครับ Freedom and Adventure ครับ หลายๆคนครับชาวราศีกันย์ก็อาจจะเป็นลักษณะของ Moon in Sagittarius เนี่ยมันคืออารมณ์นะครับ พลังงานของอารมณ์ พลังงานของ อ่า เขาเรียกว่าการขับเคลื่อนนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะออกไปค้นหาตัวเอง อยากจะออกไปลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับ มันมีความรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ อยากหาประสบการณ์ อยากเติบโตนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาในปีนี้สำหรับบางคน มันอาจจะเป็นทิศทางของ บางคนอาจจะเป็นการลาออก ตัดสินใจเปลี่ยนงาน ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างใหม่เพื่ออะไรครับ เพื่อชีวิตของคุณที่อิสระมากขึ้น คุณกำลังหานะครับ เส้นทางชีวิตหรือ life purpose ของตัวคุณอยู่นะครับ ที่รู้สึกว่าเออมันมันตอบสนองทั้งการทำงาน การเงินนะครับ แล้วก็คุณภาพชีวิตต่างๆ ตรงนี้อยู่ด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่คุณ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในปีเถาะนี้สำหรับชาวราศีกันย์ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก็ได้ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณตัดสินใจหรือเลือกด้วยตัวคุณเองด้วยด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อมั่นครับสำหรับตัวคุณเองนั่นเอง ชาวราศีกันย์ครับ ปีเถาะ สองห้าหกหก นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Eclipse in Virgo ครับ Reorganization ครับ Choose duty and responsibility carefully ครับ หลายๆคนก็เป็นในลักษณะของ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนงานหรือไม่ยกย้ายงานนะครับ หรือ ไม่ลาออกอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของคุณวางรากฐานนะครับ รากฐานของการเงิน รากฐานของการงานนะครับ หรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาจจะมีการทำงานหนักมากขึ้น อาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่เยอะมากขึ้น มีงานล้นมือมากขึ้น หรือบางคนเนี่ยมีงานเสริมทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับ มันเป็นลักษณะที่ อ่า Virgo ครับ ราศีอ่าน่าจะเป็นราศีกันย์นะครับ หรือราศีพฤษภเนี่ย ก็คืออยู่ในธาตุดินเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับไพ่เนี่ย ราศีกันย์เหมือนกันเลยนะครับ เออไม่ใช่พฤษภนะครับ <laughs> ราศีกันย์นะครับ มันมันคือเหมือนคุณต้องรับผิดชอบครับ คือถ้าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนเนี่ย คุณก็ต้องเลือกครับ โดยการรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ไพ่ใบนี้มันคือจุดเปลี่ยนครับ Eclipse เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณอาจจะ เปลี่ยนหรือ turn ตัวเองจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งหรือเปลี่ยนตัวเองจากหน้าที่หนึ่งไปยังอีกหน้าที่หนึ่งหรือเปลี่ยน product หรือ re-product ใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆครับให้มันเกิดเขาเรียกว่าความน่าสนใจมากขึ้นนะครับมาดูกันว่า มีอะไรอีกบ้างนะครับราศีกันย์ในปีเถาะสองห้าหกหกนี้นะครับทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้าง Eclipse in Leo ครับ Compassion Shine brightly like the star you are ต้องบอกว่าในปีเถาะเนี่ยเป็นปีสำหรับคุณนะครับมันเด่นในเรื่องของการงานมันเด่นในเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น Shine brightly like the star you are เนี่ยมันคือความรักความเห็นอกเห็นใจมันคือแบบ ผมรู้สึกว่าราศีกันย์นะครับในปีนี้ถ้าคุณเนี่ย ฝึกทั้งในเชิงของ ศักยภาพการเรียนรู้นะครับศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในศาสตร์ต่างๆที่คุณต้องการเมื่อวานผมก็เพิ่งไปเรียนมานะครับไปลงคอร์สเรียนทำโรตีมานะครับก็สนุกดีก็ได้รู้อะไรใหม่ๆนะครับมันอาจจะไม่ได้ใช้ตอนนี้ครับอนาคตไม่แน่นอนนะครับผมก็เลยลองไปเรียนดูนะครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีกันย์ผมรู้สึกว่าการเรียนรู้การเติบโตครับการออกไปค้นหาตัวเองออกไปลองครับหาประสบการณ์ต่างๆออกไปลองใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ดูนะครับ อ, ออกไปทำอะไรที่คุณอยากจะทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีอะครับให้คุณทำเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่า Eclipse in Leo เอ่อ Leo Compassion เนี่ยมันคือ มันคือสัญญาณครับของคุณเนี่ยจะเปล่งประกายนะครับในเรื่องของ ความสำเร็จในแบบของคุณก็ได้หรือเปล่งประกายในเรื่องของความรักตัวเองมากขึ้นหรือ self love ในตัวเองมากขึ้นก็ได้ดังนั้นพลังงานทิศทางสำหรับในปีเถาะนี้ชาวราศีกันย์นะครับผมรู้สึกว่า มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่คุณจะเติบโตในเส้นทางที่คุณได้เลือกในเส้นทางที่คุณได้วางไว้นะครับไพ่มันเบี้ยวๆหรือกล้องผมเบี้ยวนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ มาดูกันนะครับในเชิงของการงานสำหรับชาวราศีกันย์บ้างครับ การงานนะครับชาวราศีกันย์ ทิศทางการงานครับชาวราศีกันย์ในปีเถาะ สองห้าหกหก ครับ Six of Swords ครับแน่นอนครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือน freedom อ่ะมันขึ้นมาคือคุณต้องการอิสรภาพครับในในการใช้ชีวิต คุณต้องการอิสรภาพในในในเชิงของการทำงาน มีเขาเรียกว่ามีทั้งการทำงานหนัก มีทั้งการพักผ่อนนะครับเป็น work life balance นะครับหรือมันมีความสมดุลเกิดขึ้น คุณกำลังออกไปหาครับมันเป็นการผจญภัยแน่นอนครับในใบแรกที่ไพ่ขึ้นมาเหมือนกัน Discovery นั้นเหมือนคุณกำลังออกไปหานะครับหางานใหม่นะครับหรือเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน หรือเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งนะครับก็ได้สำหรับบางคนนะครับดังนั้นเนี่ยจงเชื่อมั่นในตัวเองครับเพราะว่า Six of Swords เนี่ยคือคุณอยู่ในจุดที่ อยู่ในสถานการณ์หรือในที่ทำงานที่มันย่ำแย่หรือหรือเป็นทุกข์กับงานอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เปลี่ยนในเชิงของการทำงาน เปลี่ยนที่ในเชิงของอารมณ์ของคุณ เปลี่ยนที่ในเชิงของ ลึกๆความคิดทัศนคติต่องานของคุณให้ได้ ให้เป็นการสร้างกำลังใจให้ได้ ให้เป็นการเห็นแสงสว่างในตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็ choose dirty responsibility เนี่ย มันคือคุณต้องจัดการนะครับกับกับเขาเรียกว่าความคิดนะครับหรือปัญหาที่เกิดขึ้นใน ในที่ทำงานหรือแม้แต่ตัวคุณเองในเรื่องของธุรกิจนะครับ ก็อาจจะต้อง มีการ ปรับนะครับหรือเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆที่ทางการงานครับ ชาวราศีกันย์ ในปีเถาะสองห้าหกหก นี้ นะครับ Three of Wands ครับเหมือนคุณกำลังมุ่งหวัง เหมือนคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ เหมือนคุณกำลังเลือก เหมือนคุณกำลังแบบลังเลสำหรับบางคนอาจจะกำลังลังเลว่าจะจะตัดสินใจยังไงดีจะจะไปต่อจะ move on หรือยังไงมันมีความลังเลอยู่ไพ่กำลังบอกคุณครับว่าให้เชื่อในตัวเองครับ เมื่อคุณเชื่อในตัวเอง เมื่อคุณมีความเชื่อว่า คือเราถูกสังคมอะครับ ครอบงำว่าเราต้องมีสิ่งนั้นถึงจะสำเร็จ เราต้องทำสิ่งนี้เราจะต้องมีอะไรบางอย่างก่อนที่จะเป็นตัวบอกว่าเราประสบความสำเร็จ แต่เมื่อคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยู่ในงานที่คุณมีความสุขแล้วเนี่ยแล้วคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น คุณมีเงินใช้นะครับ คุณ คุณมีเวลาออกกำลังกายอะไรต่างๆเหล่านี้คุณไม่เครียด คุณไม่ทุกข์ นั่นแสดงว่าคุณก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของการงานของคุณได้ ดังนั้น Life Purpose หรือเป้าหมายความสำเร็จนะครับ มันคือคุณจะมีความสุข หรือคุณจะจัดการกับความทุกข์อย่างไรนะครับในชีวิตของคุณ ทั้งในเชิงของการทำงานก็ดีนะครับ หรือในเรื่องราวอื่นๆก็ดี พลังงานครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ในเรื่องของการงาน Page of Swords ครับแน่นอนครับว่ามันมันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือการเรียนรู้ใหม่นะครับสำหรับบางคนก็ดังนั้นเนี่ยมันมีความเครียดเกิดขึ้นมานะครับสำหรับบางคนเรื่องงาน หรือต้องใช้ไอเดียต้องใช้ความคิดมากขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่ได้ปรับมันเป็นลักษณะถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานจริงๆ มันก็อาจจะมีการปรับนะครับที่ที่ตัวคุณปรับที่ทัศนคติมุมมองต่องานของคุณ บางคนอาจจะมีข่าวดีโชคดีครับในเรื่องของการงานที่ เติบโตเรียนรู้นะครับใน ในหลากหลายนะครับองค์ความรู้มากขึ้นเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าผมไปเรียนทำโรตีมาผมรู้สึกว่า อยากรู้อะครับว่ามันทำยังไงพอผมไป ไปเรียนรู้คือผมรู้สึกว่า เราจ่ายเงินให้เขาเถอะ เราอย่าไปบ่นว่าของมันแพงเลยหรือว่าโรตีมันแพงเลยอะไรแบบนั้นผมรู้สึกว่ากว่าเขาจะได้มาครับมัน มันใช้เวลามากๆมันหมักแป้งประมาณหกชั่วโมงผมโอ้โหสุดยอดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า โอเคแหละเรา ซื้อกินอะแล้วเรา รู้เบื้องหลังว่ากว่าจะมาเป็นโรตีอะมันมันทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินที่จ่ายไปมันเห็นคุณค่าของค่าแรงของเขาที่เขาทำนะครับหรือคุณภาพหรือความอร่อยของอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณมองลึกๆในมิติต่างๆเหล่านี้คุณจะ คุณจะยังไงดีอะผมจะบอกว่าคุณจะ เข้าใจนะครับคุณจะมีความเห็นอกเห็นใจในในทุกๆอาชีพต่างๆนะครับมากขึ้นนั่นเองก็นี่คือ message นะครับในเรื่องของการทำงานเดี๋ยวมาดูอีกสักใบนะครับการงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างจริงๆมันเป็นทิศทางที่ดีนะครับถ้าคุณไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานนะครับแต่มีความทุกข์ในงานเนี่ยก็เปลี่ยนที่จะทำให้คุณอิสระได้อย่างไรครับที่คุณจะไม่ต้องทุกข์กับงานที่คุณทำครับเออมันก็เปลี่ยนที่มุมมองของคุณหรือพาตัวเองออกไปหาอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยครับ Seven of Wands ครับถ้าคุณแบบจมอยู่กับงานที่เป็นความทุกข์หรือเหน็ดเหนื่อยกับงานแน่นอนครับมันก็ส่งผลต่อสุขภาพต่างๆของคุณดังนั้นในปีนี้สำหรับชาวราศีกันย์ในปีเถาะของคุณเนี่ยคือ ลุยครับลุยอดทนแล้วก็เชื่อมั่นนะครับในในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในงานที่คุณกำลังทำอยู่นั่นเองมาดูกันในมุมมองของความรักครับความรักชาวราศีกันย์ King of Swords ครับ มันเหมือนมีการตัดสินใจมันเหมือนมีการ take action เหมือนกันนะครับสำหรับบางคนนะครับ บางคนมีตัวเลือกเยอะนะครับว่าไม่รู้จะยังไงดีนะครับจะเลือกช้อยไหนคนไหนหรือต่างๆบางคนเป็นในเรื่องของความทุกข์ใจเศร้าใจบางคนเป็นคนโสดที่รู้สึกเหงานะครับที่รู้สึกอยากมีคู่นะครับหรือบางคนเนี่ยในความรักที่เป็นคู่นะครับมีคู่กันอยู่แล้วก็อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันนะครับหรืออาจจะมีปัญหานะครับที่ทะเลาะเบาะแว้งกันคุยกันไม่เข้าใจกันนะครับมันคือช่วงของการปรับมันคือช่วงของการเปลี่ยนนะครับมันคือช่วงของการอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครับแต่ให้เข้าใจคู่ของคุณให้เข้าใจ คนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ต้องขออนุญาตถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่มันเป็น เอ่อ third party หรืออะไรต่างๆนะครับคุณต้อง ตัดสินใจนะครับอย่าทำร้ายคนอีกคนหนึ่งนะครับหรือนะครับถ้าในเชิงของคนโสดเนี่ยผมรู้สึกว่าโฟกัสที่ตัวคุณโฟกัสที่พลังงานของความรัก self love self care ในตัวเองนะครับถ้าคุณรู้สึกเศร้านะครับถ้าคุณถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยวถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คุณจะมีความรักดีๆนะครับหรือคุณเมื่อไหร่คุณจะเจอคนดีๆคุณทำตัวเองให้คู่ควรครับเป็นคนที่ดีๆก่อนโดยการดูแลในเรื่องของ การงานนะครับดูแลในเรื่องของสุขภาพดูแลในเรื่องของอารมณ์นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วคนดีๆเขาก็จะเข้ามาหาคุณความรักสำหรับคนมีคู่นะครับหรือครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องราวของเอ่อ การวางรากฐานนะครับ การสร้างครอบครัวนะครับ วางแผนเรื่องของลูกอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นมา หรืออาจจะมีข่าวดีนะครับ ความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ หรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ มันจะได้รับการคลี่คลายหรือเคลียร์นะครับ ก็อาจจะประมาณนี้ มาดูในการเงินครับ ชาวราศีกันย์การเงินในปีเถาะ สองห้าหกหก นี้นะครับ มีอะไรที่ต้องรู้ มีอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับ หรือการไกลลายบ้างนะครับ การเงิน ชาวราศีกันย์ปีเถาะนะครับ Knight of Wands นะครับ การเงินนะครับ King of Cups ครับ อืม Seven of Coins ครับ จริงๆแล้วการเงินเนี่ยไพ่สามใบที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็คือการจัดการนะครับ การเงินของคุณมันมาจากอะไรได้บ้างนะครับ มันก็มาจากการ take action เงินเป็นพลังงานของการแลกเปลี่ยนที่เราแลกเปลี่ยนอะไรออกไปเราได้เงินกลับมา ดังนั้นการเงินของคุณเนี่ย ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาครับ การเงินของคุณจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ดีจากอะไรดีจากงาน เปลี่ยนงานแล้วอาจจะมี การเงินหรือฐานการเงินนะครับที่ที่เข้ามาหาคุณมากขึ้น หรือใครที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำงานของตัวเองอยู่เนี่ยในปีนี้ปีเถาะนะครับ ก็อาจจะเป็นปีที่เมล็ดพันธุ์ผลผลิตทางการเงินเนี่ยมันมันจะดีขึ้นมีความคล่องตัวมีความโฟลว์ของการเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้น คุณอาจจะต้องลองหานะครับช่องทางที่